สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมอาร์มปากน้ำ วันนี้ได้นำวัตถุมงคลของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นำมาร่วมแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆกันอีกแล้ว แต่ก่อนจะไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกดถูกใจกดติดตาม และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ครับที่เห็นอยู่ณตอนนี้ก็เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ปี 2513 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ รุ่นนี้ที่ผมเจอนะครับ ก็จะมีเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดง เนื้อเงินลงยานะครับ มีลงยาเขียวและลงยาแดงนะครับ ครับตัวเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ยังพอมีผิวไฟอยู่ นี่นะครับ หลักการพิจารณา จุดตำหนิจุดตาย ก็เตรียมรับชมได้เลยนะครับ ดูไม่ยากเช่นเคยนะครับ ดูพิมพ์ดูหน้าหลวงพ่อ ให้ดีนะครับ นี่นะครับจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ หน้าหลวงพ่อ ลูกตาริมฝีปากนะครับ นี่ ดูลงมาเรื่อยๆนะครับ ดูตรงสังกติหลวงพ่อนะครับ แต่เห็นอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นแตกลงมานะครับ นี่ครับ จะต้องคมๆแบบนี้นะครับ ตัวอักษรดูนะครับ เป็นมิติ เด้งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ ดูตัวอักษรนะครับ เป็นธรรมชาติของการปั๊มอยู่แล้วนะครับ นี่ มีเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดทั้งเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ ดูตรงกระหนกนะครับ ในร่องกระหนกก็ดีนะครับ ดูการปั๊มนะครับ คมชัดลึกอย่างนี้เลยนะครับ ส่งเสี้ยนวิ่งเต็มไปหมดทั่วเหรียญนะครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ ตะแคงตะแคงจะเห็นเป็นเส้นเลยนะครับ นี่ เนี่ยเมื่อตะแคงก็จะเห็นผิวไฟธรรมชาติเลยนะครับ นี่ ครับเด้งหน้าดูเลยนะครับ ตัวอักษร น่าดูไม่ยากนะครับอย่างที่บอกนะครับเส้นนี้นะครับ จะคมมากเลยเส้นนี้ ทั่วทั้งเหรียญนะครับจะเป็น ผิวไฟ เต็มหมดนะครับ มีเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดทั้งในกระหนกนี้ก็เต็มเลยนะครับเมื่อพิจารณาดูทีนะครับ เต็มไปหมดตัวหนังสือ ลายกระโหนกหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วจะต้องเด้งนูนขึ้นมาเป็นมิตินะครับ นี่นะครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อให้ดีนะครับ นี่ครับเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ นี่นะครับ ดูไม่ยากครับตะแคงตะแคงหน่อยนะครับจะเห็นเป็นเส้นลวดลายเส้นแตก ตัวอักษรนะครับรุ่นนี้จะมีเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งด้านหลังนี่จะมีเส้นอย่างนี้ ทุกเหรียญนะครับเป็นที่บล็อกเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับเส้นนี้นะครับแตกมาจากเลข2นะครับ และดูนะครับ จะมีทุกเหรียญนะครับรอยแตกนี้ เป็นที่บล็อกมาเลยนะครับ ดูเส้นเสี้ยนโหดูไม่ยากนะครับรุ่นนี้ ดูในยันนะครับ เส้นวิ่งเต็มไปหมด รัศมีแผ่กระจายเลยนะครับ นี่ครับตัวอักษรอย่างนี้นะครับ รูหูธรรมชาติเลยนะครับนี่ธรรมชาติ ของการดูเหรียญนะครับ นี่นะครับตามตัวอักษรนะครับ มีเส้นแตกออกมาแล้วแต่บล็อกนะครับ นี่เลข3นะครับเห็นไหมครับ เลข3ไทยบนหัวนะครับจะมีเส้นแตก ขึ้นมา2เส้นนะครับ นี่นะครับหลักการพิจารณานะครับดูไม่ยาก ดูไม่ยากนะครับ นี่ดูด้านข้างนะครับ รอยตัดจะเป็นแบบนี้นะครับตัดฉีกนะครับ เหรียญไม่บวมนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง นี่ครับ ด้านข้างตัดฉีกอย่างนี้นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ ตัดฉีกนะครับ นี่ ผิวไฟก็ยังหลงเหลืออยู่ตามซอกๆส่วนที่ไม่ค่อยได้สัมผัสไม่ค่อยได้จับเนี่ยก็จะมีผิวไฟนะครับ เป็นตามธรรมชาติ นี่นะครับ เพื่อนๆที่กำลังเข้ามาในวงการหรือมาเริ่มศึกษา ก็เข้ามาดูแบ่งปันกันได้ครับความรู้ นี่ครับ แบ่งปันความรู้กันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้ามาชมกันด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามของคลิปใหม่ๆผมก็พยายามจะทำเรื่อยๆนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ ครับสวัสดีครับ